อันนี้คือป้ายมรดกโลกฮะ ระวังลื่นนะครับ
นี่ป้ายมรดกโลกนะ
ไปเล่นน้ำต่อ
ไป
ค่อยๆนะระวังลื่น
โอเค ชาชงอีฮังโน
ได้ตังบังด้วย ย้ายที่ใหม่เหรอ
โอ้โหตอนเย็นมีคนมาเยอะเลยเว้ย
มาเป็นไงไททันแมน
สวัสดีครับคลิปนี้เราพาน้องซูเม่กับซูโม่นะครับมาเล่นน้ำที่เขื่อนลำปลายมาศนะครับ
โอ้โห ผมเนี่ย
ให้ดูบรรยากาศครับรอบๆเขื่อนนะฮะ
มีเว้ยว้าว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  ว้าว อะไรเนี่ย คุณนกใส่ขี้เดียวเหรอ ว่า คุณนกใส่ขี้เดียวเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
คุณนกใส่ขี้เดียว
กล้องปู่นพเล่นน้ำได้ด้วย
อะไรเหรอ
ก็ปู่นพเล่นน้ำได้
บอกเลยดู
ดำน้ำไม่จริงนะ
ดูลอย
ครั้งแรกนะครับที่เราเอาโกโปรมัด ลงน้ำนะฮะ
นี่ผมอยู่ในน้ำลึกนะครับ
ทำพ่อประดาว
ทำพ่อประดาว เดี๋ยว ดู ตกน้ำตกหัว
ตูเม่รัดดีๆตูโม่รัดเสื้อให้น้องดีๆดิ
อะไร
รัดใส่ไปก้นรัดยางขึ้นไปดูไหม
อะไรอะ
เดี๋ยวหลุด
อะไรเหรอ
ไปดูดิรัดใส่ให้น้องก่อนไป อันนู้นที่เห็นเรือนั่นคือเรือที่จะบริการไป
เล่นน้ำ
น้ำตก
ใส่ผิดไหม
วังเสถียรนะฮะ ไปใส่เข็มขัดให้น้อง
แต่ไม่บอกมาก่อนไม่บอกกันเลยอ่ะ
ใส่อ้อมมาหลังด้วย เมื่อกี้เราเข้ามาก็เสียค่าธรรมเนียม20 บาทฮะเสียสำหรับ ผู้ใหญ่ฮะเด็กไม่เสีย
ไหนคุณโมนี่ใส่ถูกไหม
โอเคครับเดี๋ยวขอตัดก่อนครับ
กว่า
เอารัดดีๆนะรัดให้แน่นๆหน่อยเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวอัมภัยมาศเดี๋ยวจมตาย
อันนี้ซูโม่กำลัง
ใช่ไหม
ใส่เสื้อ ชูชีพให้น้องชายนะคือน้องซูเม่ ซูโม่อายุ9 ขวบซูเม่อายุ8 ขวบ แต่ความหนาและน้ำหนักนี่โอ้โหคนละครึ่งเลยฮะ
ยังไปแมวปูนี่นั่นยัง
นี่ตัวเนี้ยดูดีๆตัวนี้คือตัวไหน
ไม่มีรอบนี้เหรอ
โอเคแล้วขอตัดคลิปก่อน